สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเบียร์ สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยเลยเนาะวันนี้เบียร์ก็มีแนวทางหวยของบ้านไผ่เมืองพลนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้มาฝากกันเลยนะจ๊ะ มีทั้งสองตัวและก็สามตัวกันเลยทีเดียว แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เบียร์ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเบียร์สาวสกลคนมักหวยกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของหนูด้วยนะ มาดูสองตัวของบ้านไผ่เมืองพลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้กันเลยจ้า มี สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า หกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ มาทวนกันอีกครั้งนะคะ มี สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า หกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ มาดูสามตัวกันเลยจ้า สามตัวมี หนึ่งเก้าสอง ห้าสามศูนย์ ห้าเก้าเจ็ด สองเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดเก้า สองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองห้า และก็สองห้าสามนะคะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ สามตัวมี หนึ่งเก้าสอง ห้าสามศูนย์ ห้าเก้าเจ็ด สองเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดเก้า สองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองห้า และก็สองห้าสามนะคะ ชอบตัวไหนจัดเลยนะคะ รีบจัดกันเลยนะคะ ให้มาทั้งสองตัวและก็สามตัวกันเลย